ขับรถของเรา พี่ฟูบอกว่าขับรถของเราด้วยกันพี่ฟูก็ขับแล้วอ่ะ
แต่พี่ไม่ขับ พี่ก็จะสร้าง
กันใหญ่ๆนะ
เอ้ย ใครกันจะทำใหญ่ๆเท่านั้น มาเดี๋ยวตก แมคโครคูโบต้าเอาไหม
นี่ไงนี่ไงไม่คูคูโบต้า และดูมันเขียวนี่ ไปบ้านเอง อะไรไม่โกเขาไม่ได้เป็น ไอ้พี่ฟูสร้างมันหนูแบบนู้นเลยเหรอ พี่ฟูสร้างมันหนูแบบนั้นเลยเหรอ
พี่สร้างใหญ่กว่า
อะไรหนูเป็นลูก หนูเป็นลูกหนูเป็นลูก หนูเป็นลูกหนูก็เป็นลูก อะไรหนูเป็นลูก
กาฟิวคือลูกกาฟิวคือลูกแมคโคร คือพ่อแมคโคร
กาฟิวก็เอาไปต่อกับพี่ฟูอะลูก
ไม่ต่อแล้ว
กาฟิวขยับไปตรงพี่ฟูสิ เอาของของหนูไปด้วย
สลับกันหน่อยได้ไหม
ไม่
สลับที่ตัด แต่ฟิวจะเอาที่ตัด โอ๊ยไม่ต้องสลับแล้วไม่ต้องสลับไม่ต้องสลับ
เอาไม้นั่นมาเรียงให้ด้วยเรียงสิ เรียงเหมือนเมื่อกี้
พี่ฟูก็ทำรถเจาะว่ะพี่ฟู พี่ฟูก็ทำรถเจาะว่ะ
ไม่จะทำ เดอะแมคโคร
ไม่อยากสร้างมันไม่แบบนี้ แบบนี้ นี่ไง มันไม่ฟูแล้ว นี่ไงหนูมันไม่ฟู มันไม่ฟูแล้วมันไม่ฟูแล้ว มันไม่ฟูแล้ว จะเหมือนนี่ฟูแล้ว ไม่มันจะทอดตามไม่โอ้
อ่ะทำเป็นรูปอะไรพี่ฟูทำเป็นรูปอะไรนั่น
แมคโคร
โคหนูก็มี
เดี๋ยวพี่ฟูไปวาดรูปแมคโครให้ดูหน่อยเนอะ เดี๋ยวตอนนี้เสร็จก่อนเดี๋ยวไม่ให้ค่ะให้กังฟูวาด
แมคโคร
แตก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 แมคโครจอดสร้างบ้าน เร็วอ่ะ กาฟิวจะสร้างบ้านอะไรก็ได้นะเอาบล็อกไม้มาเอาบล็อกไม้มา กาฟิวจะสร้างอะไรจะให้พี่สร้าง
สร้างบ้าน
ออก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 
กังฟูถอยออกไปหน่อยถอยไป
ออกมาต่อตรงนี้
แตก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 
กาฟิวบ้านเท่านี้หรอ
ไม่มันแบบนี้ผีจะเข้ามา
เนี่ย เตียงนอน
นี่ฟูอยู่กับหนูนะ
พี่อยู่บ้านกับกาฟิวนั่นแหละ ขับแมคโครไปจอด
ไม่เคยจอดอยู่ตรงไหน
จอด จอดนอกบ้าน
จอดนอกบ้านค่ะตื่นมาขับแมคโครนะ
เราจะนอนเล่นๆ
แล้วคนก็เดินมาเดิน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 มาแล้ว
เดินมาดูแมคโครสร้างบ้าน
อะไร
ถ่ายคลิปแมคโครสร้าง
อะไรหนูลงจากรถแล้วหนูลงจากรถแล้วหนูก็เดินมา นั่งรอ
นั่งดูคนสร้างบ้าน
อะไรหนู ตาขับแมคโคร
โอ้ย
คนเดินอยู่ตรงนี้คนเดินอยู่ตรงนี้ข้ามปูเลย แล้วคนก็เดินอยู่คนนวลเลยแล้วคนก็ลงมาขับพี่ฟูแล้ว แล้วหนูก็ลงมาอยู่ในรถพี่ฟูหนูแล้วก็ปิดประตูแล้วก็ขับพี่ฟูเลยแตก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 
กาฟิวประตูบ้านอยู่ตรงนี้
ปิดจีเจเบบา จะเอา ไอ้ฟู อะไรประตูบ้านดิ สะพานน่ะสะพานคนขึ้นน่ะ นี่ฟูบอกว่าสร้างสะพานคนขึ้นได้ยังไง เราต้องเอา
นี่ไงคนปีนบันได
ไม่
เฮ้ย
เอ้ย
งั้นทำบ้านพัง
เอา
บ้านเสียว
แล้วคนจะได้ขึ้นบ้านบอกกุ้งบอกกุ้ง
บอกคนขึ้นบ้านตึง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 
ตึงขึ้นบ้านบอกมาตึ้งตึ้งตึ้ง
พอแล้วบ้าน ใหญ่ไหมก็
ใหญ่
ใหญ่เท่าไหร่
นี่ สูงสูง สูงเลย สูงเลยเฮ้ยมีน้ำมัน ดินนี่น้ำมันอยู่ติดใจบ้านด้วย ตกใจ นี่ บอกว่าโจรไม่ได้เข้ามาไม่ได้หรอกนะ โจรตัวเล็กนิดนึงนิด
โจรตัวเล็ก
แล้วโจรก็ทำรถหนูพังหมดแหละ แล้วนี่หนูก็พัง โจรก็ทำบ้านหนูพังหมดเลย
อะไรบ้านเราแบบแข็งแรงโจรเตะบ้านเราก็ไม่พัง โจรก็เจ็บขา
บุญแม่
เจ็บ
แม่ก็ไม่อยู่ ไอ้ฟูแม่ก็ไม่อยู่
ใช่เลยใช่เลย
ที่ปากไปตีลูกก็จะดูหน้าต่างอยู่ตรงนี้แหละดูหน้าต่างถ้าเราอยู่ในบ้านพี่ฟูอุ้มหนูนะ
เอ้ ย
พี่ฟูอุ้มหนูอยู่ในบ้านนะอุ้มหนู
มีหน้าต่าง
มันก็ดู ปิ๊ง
เฮ้ยมันโดนบ้าน แบบว่ากาฟิวดูแบบเนี้ยดูแบบนี้แล้วกาฟิวก็เอามือกาฟิวก็กำ แล้วก็เอามือออกกาฟิวก็ไม่ต้องโดนมันแล้วกาฟิวก็ดู กาฟิวก็มาดูตัวเองเฮ้ยโดนบ้าน
อันนี้คือกำแพงบ้านนะ
ใช่แล้วกำแพงบ้าน
แล้วโจรก็มาเตะอันนี้ เจ็บขาร้องไห้ แล้วแม่ก็ไม่อยู่แม่โจรนี่แหละ แม่โจรก็ไม่อยู่ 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 ติดอ่ะ ตุ้มตุ้มไม่ติด
เสร็จแล้วบ้านโอ้ชิ้นส่วนยังไม่หมดเราต้องสร้างบ้าน
ตีดูอันนี้คือกำแพง
เอ้
เอ้า
ย
นี่คือกำแพงบ้าน อันนี้คือบ้านหนูเห็นโกโม หนูเห็นพื้นไอ้ฟูหนูเห็นพื้น นี่ไง
มา มันเยอะแล้วเยอะมาก
บ้าน
ดูดิบ้านใหญ่
แม่ นี่คือ
เสร็จแล้วบ้านก็คือออก
คน
นี่ไงครับบ้าน
ก็ขึ้นไปแล้ว
เฮ้ยฮะ
ขึ้นไปแล้ว
ก็คือน่ะขึ้นแล้วก็คือก็ดูแล้วก็เอามือออกเอา
ออกเร็วๆ
มาขับแมคโคร
แล้วราคาบ้านล่ะ แล้วหนูก็ลงมา
แมคโครจอดแล้วแมคโครจอดเรียงแถว
อะไรหนูขับมันไป แล้วหนูก็ลงมาตึ้งตัง มืดแล้วพี่ฟูมืดแล้ว เรานอนกันเถอะมา ดีกว่า แล้วฟันหนูล่ะ
อันนี้ก็คือ นี่ไง
พี่ฟูแล้วฟันหนูล่ะ
กาฟิว หรือว่าสอง
ไม่หนูจะเอาที่คนเล็กนี่แหละ หนูตัวเล็ก
เสร็จแล้ว